สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกู๊ดจี่เกมและเกม Zombie Monsters อันนี้ด่านที่5แล้ว เราต้องนั่งอยู่ตรงนี้สักพักนึงก่อน แล้วมึงมาเข้มอะไรแถวนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ไปวิ่ง เอาติด พยายาม save เลือดนะฮะ ยิงเป้า เสียงโดดโอ้โห เอาให้พอเหอะ ไม่ขยัน <laughs> ไม่ขี้เกียจเดิน กำลังจะเลือกปืน โอ้โหเลือดเหลือ100เดียวไหวหรือเปล่าเนี่ย อีก300น่าลุ้น ต้องเจอศึกหนักกระดานนะ รอดูซิมีตัวไหนมาอีก <coughs> แต่โดดกันนี่ ไปไหนแล้ว มาแล้วคุณผู้ชม ขึ้นข้างบนก่อน เปลี่ยนปืน เอาให้ทลาเลย โอ้โห เลยจังหวะพอดีเลย มันเห็นเราก่อน เลือด300นี่จะพอไหมเนาะ มันก็น่าลุ้น <laughs> ไป เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเอาคีย์การ์ดลงไปเคลียร์ไอ้ตัวนั้นก่อน หมดหรือยัง คิดว่ายังนะ 241ไปรุ้นกัน เลือดพลังชีวิต <coughs> ขออภัยที่กระแอม <laughs> เอา โอ้ยตกตึก <laughs> เลือดยังเหลือน้อยอยู่ด้วยเอ้า ตายเพราะลูกซองมึง เป็นไง นึกว่าจะไม่รอด อุ้ยรอดเหล่าผ้าของจะเสื่อม ซอมบี้ก็ตากผ้า ไปครับคุณผู้ชมไปด่านใหม่ต่อไป อาจจะฉุกละหุกหน่อย หน้าจอฝืดๆ โอ้โห เอาคีย์การ์ดไปเสียบเนี่ย จึ๊ก ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆรับรอง จะพัฒนาฝีมือโชว์ skill ให้คุณผู้ชมได้รับชม แบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนหนังบูล้างผลาญ <laughs> ดูซิว่าด่านต่อไปเป็นไงรอสักครู่นะครับ มาแล้ว
Hello again.
อ้าว ใครอะเนี่ย ดูสิ cutscene โอ้โห
Hi, Nicholas. Good to see you again.
แม่นางนมลูกโป่ง
What? How do you know my name?
บอสอะไร
Everyone knows that you are a great adventurer,
โอ้โห
one of the best soldiers,
คุยกันนะไป
alone against everything.
ตอน นี้นางชวน
It's good to know that I'm an inspiration to others.
เรา ไปเข้าห้อง จริงๆนั่น แหละเนี่ยดูรู้เลยนะ
And also for me, an adventurer like you.
ฟังรู้เลยภาษานะ ไม่เชื่อ
I'll see you around.
แค่ยิบตาให้ เราด้วยอ่ะ
Okay, see you later.
โอ้ย ไปตามนางเอกไป โอ้ยเข้าไม่ได้ ปึ้งโอ้ ทำยังไงน้อยจะได้เจอแม่นางอีกพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ